ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับ ในรัฐฉานของพม่านะครับ รัฐ kayah นะครับ กะเหรี่ยงแดงนะครับ น้องๆวัยรุ่นนะครับ ที่ต่อต้านทหารเผด็จการนะครับ ก็ไปฝึกในป่าออกกันมาอย่างเยอะนะครับ ทุกที่ทุกเมืองนะครับ มีหลายที่หลายทางนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับกองทัพทหารมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ออกมาทำร้ายประชาชนนะครับ แต่ตอนนี้ก็น้องๆเขาก็ได้ออกมาเพื่อต่อสู้กับทหารมินอ่องหล่ายนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มแนวหน้านะครับ BGF นะครับ ก็มีการออกมาเผาสถานที่ตำรวจหรือทหารของมินอ่องหล่ายนะครับ ก็มีไฟลุกไหม้หลายพื้นที่ตามหมู่บ้านก็ชาวบ้านก็ได้ช่วยเหลือกับกลุ่มน้องๆเขานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมาร่วมตัวกันมากขึ้นนะครับ พี่น้องชาวบ้านผู้ใหญ่เล็กแดงนะครับ อ่อนกันเดินเท้าตามถนนนะครับ มีปืนทุกคนนะครับ ปืนมาแทบนะครับ คนที่มีใช้อย่างไงก็ต้องใช้อย่างนั้นนะครับ ที่ยึดมาได้จากทหารมินอ่องหล่ายก็มีนะครับ ปืนดีๆนะครับ ก็มีการออกมาหลายที่หลายทางนะครับ ต่อสู้กับทหารมินอ่องหล่ายนะครับ ได้เสียไป 15 นายนะครับ มีตำรวจของพม่าก็เสียไป 2 นาย ทั้งหมดเป็น 17 นายนะครับ ที่ต่อสู้กันในเมือง kayah นะครับ รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ สู้กันแบบดุเดือดนะครับ พี่น้อง สู้กันแบบในเมืองเลยครับ เพราะว่าทหารพม่าก็ได้เตรียมอาวุธหนักนะครับ มินอ่องหล่ายนะครับ ได้โขดหรือประกาศในทีวีนะครับ บอกว่ากลุ่มน้องๆเยาวชนที่ออกมาต่อต้านทหารกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ก็มีหลายที่หลายเมืองนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายก็ได้ใช้รถถังเลยครับ เข้ามาในเมืองเพื่อโจมตีกับน้องๆนักศึกษาที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ มีการได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นชาวบ้านนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายได้ยิงปืนใหญ่นะครับ ในรถถังไป แต่ก็ไปตกใส่ในบ้าน ก็มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ 7 คนนะครับ แต่ก็เสียชีวิตไป 1 คนนะครับ ระเบิดไปตกใส่ในบ้านนะครับ แต่ในบ้านก็มีคนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ชาว kayah นะครับ วัยรุ่นโคตรนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับ พี่น้อง การต่อสู้รบกันก็เกิดขึ้นทุกที่ทุกเมืองนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เมืองเดียวนะครับ เมืองกะฉิ่น เมือง kayah มันมีหลายที่หลายทางนะครับ น้องๆเขาที่ไปฝึกยิงปืนอะไรต่างๆ ตามในป่านะครับ มีชาวกะเหรี่ยง ชาวกะฉิ่น ทุกที่ทุกทางนะครับ กลุ่มที่สนับสนุนน้องๆเขานะครับ ได้ไปฝึกยิงปืนในป่านะครับ มันมีทุกที่ทุกทางนะครับ แต่ตอนนี้ทหารพม่าก็ต้องใช้รถถังหรือคนต่างๆนะครับ เพื่อจะมาซุ่มโจมตีกับเยาวชนนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ทหารพม่าไม่ได้ไปสู้กับพวกทหารกลุ่มอื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาสู้กับน้องๆเยาวชนนะครับ เป็นแนวหน้าของการชุมนุมไม่ชอบทหารมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ชอบทำร้ายประชาชนนะครับ ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับรัฐกะฉิน ภาคเหนือแนวชายแดนจีนนะครับทหารกะฉินนะครับได้ไป บุกโจมตียึดอะไรต่างๆของทหารพม่านะครับที่อยู่ในฐานก็แบกกลับมาฐานตัวเองนะครับทหารพม่าได้ ใช้อาวุธหนักต่างๆที่ ยิงใส่พวกชาวบ้านที่ดอยอาราบัมนะครับก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นเมื่อวันที่23เดือนพฤษภาคมปี 2021 นะครับก็ทหารพม่าได้เสียชีวิตไป7นายนะครับมีทหารกะฉินได้รับบาดเจ็บ4นายแต่ยังไม่ทราบว่า มีอีกเท่าไหร่นะครับก็มีการต่อสู้กันดุเดือดนะครับตั้งแต่ตี 4ถึง 11 โมงกลางวันนะครับก็มีทหารกะฉินได้บุกยึดได้2ฐานนะครับสถานที่ทหารพม่าอยู่เนินเขานะครับก็อยู่แบบสูงเลยพี่น้องแต่ทหารพม่านะครับได้ฝังระเบิดไว้ต่างๆนะครับที่ทางขึ้นไปก็มีการขึ้นไปลำบากหรือต่อสู้กันลำบากนะครับพี่น้องก่อนจะขึ้นไปได้ก็ต้องต่อสู้กันอย่างหนักนะครับแต่ทหารพม่าไม่ค่อยมีเยอะนะครับก็มีประมาณ50กว่านายนะครับแต่ทหารกะฉินได้บุกขึ้นไปก็ประมาณ 60-70 นายนะครับเดี๋ยวยึดฐานได้นะครับประมาณ2ฐานนะครับก็มีไปยึดของอะไรต่างๆได้นะครับอีกที่หนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับที่เมืองหยกนะครับเมืองทองทหารกะฉินก็ได้เข้าไปซุ่มโจมตีนะครับเพื่อไปตัดท่อน้ำเลี้ยงของกองกำลังมินอองไลน์นะครับเพราะว่าไปขุดหยกไปขุดทองนะครับขายให้กับประเทศจีนนะครับต่อสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับที่ในพื้นที่แต่ก็มีชาวบ้านได้วิ่งหนีกันนะครับคนที่เป็นคนงานของทหารมินอองไลน์ที่อยู่ในเหมืองทองเหมืองหยกนะครับหนีกันละวันนะครับแต่ทหารพม่าได้ใช้เครื่องบินนะครับมาซุ่มโจมตีทันทีนะครับไม่อยากเสียให้กับทหารกะฉินนะครับตรงนี้ก็เป็นรัฐกะฉินมาก่อนนะครับเมื่อก่อนทหารกะฉินจะคุ้มครองไว้นะครับแถวนี้นะครับแต่เพราะว่ามันมีหยกหรือมีเพชรพลอยมีทองอะไรต่างๆครับทหารพม่ามายึดเป็นของตัวเองนะครับก็ได้ให้ขายกับนายหน้าของจีนนะครับเพื่อมาทำจิตรกรรมอะไรมีชาวจีนมาทำเหมืองหยกเหมืองทองนะครับพ่อค้าใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับมาซื้อเอานะครับซื้อแล้วก็จ้างคนงานของกะฉินหรือพม่าเป็นคนงานเขาแล้วหาหยกหาทองหาเพชรนะครับชาวกะฉินนะครับก็เป็นของเขานะครับไม่ใช่ว่าเป็นของพม่านะครับในรัฐฉานของประเทศนี้ก็มีพยากรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่อน้ำมันยังมีครับพี่น้องแก๊สยังมีนะครับแก๊สยังต้องขายให้ประเทศจีนนะครับแต่ตอนนี้ในประเทศพม่าเริ่มขาดแคลนน้ำมันนะครับไม่ค่อยมีน้ำมันใช้นะครับต้องสั่งซื้อจากจีนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีความวุ่นวายต่างๆนะครับในเมืองตองจีในเมืองหมู่แจ้แถวแนวชายแดนจีนนะครับภาคเหนือของรัฐฉานในเมืองยันกุงก็มีนะครับมีการวางระเบิดเกิดขึ้น สถานีตำรวจต่างๆนะครับที่ได้รับบาดเจ็บกันชาวบ้านก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนนะครับมาวางระเบิดไว้แล้วก็มีการจุดชนวนหรือระเบิดขึ้นมาทันทีนะครับมีการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแต่ไม่ใช่ทหารหรือตำรวจมินองไลน์นะครับคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็เป็นชาวบ้านนะครับที่ในเมืองหมู่เจนะครับก็มี กลุ่มหนึ่งนะครับที่มาวางระเบิดไว้หน้าสถานีตำรวจทางออกใกล้ๆกับแนวชายแดนจีนนะครับคล้ายๆว่าเป็นด่านพม่าจีนนะครับก็มีการวางระเบิดเกิดขึ้นนะครับมีไฟลุกไหม้จนชาวบ้านไปดูกันนะครับแต่ก็มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะครับเสียชีวิตไป1คนนะครับแต่ไม่ทราบฝ่ายว่าเป็นฝ่ายไหนที่มาวางระเบิดไว้นะครับ ในเมืองตองกีนะครับก็มีวางระเบิดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสถานีตำรวจเหมือนกันนะครับคล้ายๆว่ามีอยู่3แห่งนะครับใน ภายในวันเดียวนะครับในเมืองยันกุงก็มีนะครับวางสถานีตำรวจเหมือนกันนะครับภายในวันเดียววางระเบิด3ที่นะครับสถานที่ต่างๆก็ไกลกันนะครับไม่ใช่ว่าใกล้ๆกันนะครับเหมือนว่าเชียงใหม่กรุงเทพนะครับแต่ก็ภายในวันเดียวกันนะครับตองจีหมู่เจยันกุ้งนะครับ3เมืองนี้ก็โดนวางระเบิดเป็นสถานีของตำรวจทั้งนั้นนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายไหนนะครับก็มีการวุ่นวายกันเกิดขึ้นครับช่วงนี้ครับในรัฐฉานของ เมียนมานะครับมีการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างเยอะมากมายนะครับพี่น้องถ้าเกิดพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ทรงค่า